กราบสวีดัสสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราพิเศษหน่อยกลับมาอีกแล้วนะครับเกม Minecraft ไอ 1.19 นะครับ ถือว่ายังไงอ่ะเป็น part ที่เป็นทางการแล้วกันนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ผมเอาจริงเอาจังแล้วนะ ผมกลับมาแล้วนะครับโหมด Survival นะครับ อันนี้ผมก็ลง Data Pack ด้วยเนาะกับนี่ Panda Boy 1 ตัวนะครับ เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับในคืนแรก ก็จากที่ห่างหายกันมานานนะครับ ผมไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่ว่าคอมพังนะครับ <laughs> คอมพังเนาะก็โอเคอย่างแรกเราต้องตัดต้นไม้ก่อน ก็อันนี้ผมก็ลง Data Pack ไป 2-3 อันนี่แหละมั้ง เพื่อที่เราจะเอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้น อย่างแรกนะครับ เราต้องคราฟไม้มาก่อน แล้วก็โต๊ะคราฟนะครับ แล้วอย่างที่2เราต้องไปทำไม้สติ๊ก แล้วก็ทำนี่ดีกว่า ทำโต๊ะมาดีกว่า ทำไมผมเดินช้าๆเนี่ย เม็ดโกโก้ขอหนึ่งอันแล้วกัน เราเกิดในไบโอมอะไรเนี่ย โอม jungle เนาะใช่ปะผมเรียกผิดปะก็ไม่ได้เล่น Minecraft มานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ถ้าเรียกผิดยังไงหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยครับ ก็ตอนนี้ผมขอหา นี่ก่อนหาพื้นที่ในการสร้างบ้าน ก็ขอหินก่อนแล้วกัน ขอหินพอสมควร เดี๋ยวเราจะไปคราฟเตาเผาแล้วก็คราฟดาบมาแล้วกันเนาะ เพื่อที่เราจะเอาขนแกะ เพื่อทำเตียงในคืนแรกกัน โอเค เราจากนั้นเราต้องวางโต๊ะคราฟ แล้วก็เราจะทำดาบกันนะครับ นี่ ต่อไปก็จะทำมาเอาขวานนะครับ ขวาน เอ้า เราได้ขวานมาแล้วครับ แกะ เอ้า แกะหาย เมื่อกี้ นี่ไง อยู่ใน ขอหนึ่งทีครับ ฟัน เอา ขอขนแกะ ขอขนแกะหน่อย เฮ้ย มันประกอบกันได้ปะ มันประกอบกันได้ไหมอ่ะ เราต้องทำอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็เอาสีมาผสมกันได้ โอ้ ไม่ได้ ต้องเป็นสีขาว ผมต้องไปหาแกะก่อนนะครับ เพื่อที่คืนแรกเราจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ไบโอมอย่างใหญ่เลย ตรงนี้มีหมู ทำไม อ๋อ นี่ไงเนี่ย เราเจอแกะแล้วครับ เอ้ย คืนแรกเราผ่านไปด้วยดีนะ เรามีเตียงนอนแล้ว เรามีเตียงนอน เราต้องหาพื้นที่สร้างบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะสร้างบ้านตรงไหนดี เดี๋ยวขอออกสำรวจก่อนแล้วกันคืนแรก สำรวจว่าเราจะสร้างบ้านตรงไหนดี โอ้โห โอ้โห <laughs> เราเจอหมู่บ้านครับ ตั้งชื่อเลย อยู่บนภูเขา เหมือนไอ้นี่ปะ อะไรนะ หมู่บ้านที่อยู่บนภูเขาอะ โอ้โห อย่างสวยเลยครับ นี่เราเจอหมู่บ้าน แล้วตรงนี้คืออะไรอะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เราเจอหมู่บ้านครับ เราเจอหมู่บ้าน ไม่มีทางขึ้น มีปุ่มด้วย เดี๋ยวเราขอสำรวจหมู่บ้านก่อนละกันนะ คืนแรกเราจะพักอยู่ตรงนี้กันนะครับ โอ้นี่ต้นอะไรอ่ะ ขอผมดูหน่อยได้ไหม ขอข้าว <laughs> ข้าว เดี๋ยวเราขอสำรวจชั้นล่างไปก่อนนะ ว่ามีอะไรเรา คืนนี้ part แรกของเราจะสำรวจหมู่บ้านนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอแล้วกัน ใช้อะไรตีไวสุดเนี่ย หรือว่ามันไม่เกี่ยว เดี๋ยวเราจะทำเป็นอันนี้นะ ขนมปังกิน เฮ้ย คืนแรกเราก็อยู่รอดละ ไม่อดตายละ เฮ้ย เดี๋ยวผมเจอถ่าน ขอถ่านสักนิดหนึ่งแล้วกัน โอเค หมด 2 ก้อน ให้ตายเถอะ แล้วเราจะขึ้นมายังไงเนี่ย เราจะสำรวจบ้านนี้เป็นหลังแรกนะครับ ว่ามีอะไรเปล่า โอ้โห อย่างสวยเลย มีอะไรให้ผมปล้นไหมครับ นี่อะไรอ่ะ มีกล่องปะ ไม่มี ไม่มีคนเลยเหรอ เฮ้ย หมู่บ้านโดนเผา โอ้ แล้วผมจะขึ้นไปยังไงอ่ะ มันขึ้นไปแล้วช่างมันเถอะ มีอะไรให้ผมปล้นก่อนโดนเผาเปล่า เอ้ยทำไมไม่มีอันนี้เอ้ยเราได้เตียงว่ะ ถูกก็เอาเว้ย ฐานก็เอาว่ะ เตียงอ่ะเสียดายว่ะเอา <laughs> โต้ก็เสียดายว่ะเอา ก่อนบ้านโดนไฟเผาหมด อะไรที่เอาได้ไหมเนี่ยเอาให้หมดอะ <laughs> ประตูไม่เอาให้ช่างมันเถอะ <laughs> ตะเกียงอะตะเกียงช่างมันเถอะ บ้านหลังแรกเข้าหลังที่สองกันเข้าหลังที่สองมี หลังที่สองไม่มีอะไรเลยครับ ทำไมมันไม่มีคนอยู่เลยอะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนดีกว่า เดี๋ยวเราหาทางขึ้นข้างบนก่อน ก่อนไปขอฐานแล้วกัน นี่สำรวจหมู่บ้าน Farland แล้วกันเนาะเอาตั้งชื่อให้เลย แต่เสียดายนะมันไม่มีไอ้นี่อะ villager อะ ไม่มี NPC ว่ะ เสียดายน่าเสียดายเหมือนกัน ก็เราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราหาทางขึ้นก่อนนะ เอ้ยตรงนี้มีทางขึ้นครับ เดี๋ยวขอขึ้นก่อน เฮ้ย โอเค เราขึ้นมาอยู่ในชั้นที่สอง อะไรเนี่ย เอ้ยตรงข้างล่างมีอะไรอีกมั้ยเนี่ย ช่างมันเถอะมันน่าจะเป็นถ้ำสูงๆแหละผมว่านะ ตรงนี้เอ้ยมีแมวด้วย ช่างมันเดี๋ยวเราดูบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันว่ามีอะไรให้ผม พอที่จะประคองชีวิตคืนแรกได้เปล่า เฮ้ยมัน step เดียวกันเลย ไม่ใช่ดิมัน concept เดียวกันเลยเย้ยแม่งพูดผิด <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดู บ้านหลังข้างบนดีกว่า มีอะไรอีกไหม เฮ้ย ตรงนี้มีแมวครับ มีเหล็กให้ผมด้วยมีวัว มีข้าวเดี๋ยวเราขอเหล็กก่อนแล้วกัน เอ้ย ตก ขอเหล็กก่อนแล้วกันอย่างนั้น ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะจะอาจจะดูมืดๆหน่อย ขอดินให้ผมต่อขึ้นไปหน่อย คืนแรกเราจะพักอยู่ตรงนี้กันนะครับ มีเตียงให้ผมปะบ้านหลังนี้ นี่เป็นเตาเผาวะขอเผา เนื้อหน่อยแล้วกัน อะไรเนี่ย โอ้ไม่มี โอ้มีกล่องมีกล่อง กล่องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็อย่างน้อยเราก็มีอาหารกินแหละคืนนี้ ไม่มีเตียงให้ผมอะบ้านหลังนี้ งั้นเรา ทำเองแล้วกัน <laughs> ให้พ้นคืนแรกไปก่อน part นี้เราจะสำรวจ โอเค ออกมาเราก็เจอทุ่ง กว้างเลยแหละ ทำไม มันไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ โอ้ น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ ถ้ามีแบบ NPC อยู่ก็จะ ถือว่าดีเลยแหละ เราต่อไปเรามาดูบ้านหลังนี้กัน เป็นหมู่บ้านร้างแล้วมั้ง ไม่มีของอะไรให้ผมปล้นเลย หมู่บ้านร้างครับ เอาจริงดิ โอ้ไม่ทำกล่องมาเลยแวะ ไม่ทำกล่องอะไรเลย ไม่มีให้อะไรให้ผมปล้นเลย เสียดายว่ะ น่าเสียดายจริงๆ ไม่มี NPC เสียดายตรงนี้แหละ มีอะไรให้ผมปล้นไหมครับ มีแต่เตียงให้ผมปล้น บ้านหลังนี้มีอะไรไหมครับ ไม่มีครับ อันนี้ล่ะ เฮ้ย อันนี้บล็อกแผนที่ปะ ถ้าผมจำไม่ผิด เฮ้ย โอ้ มีกระดาษ ของไม่เยอะว่ะ บ้านหลังนี้เราปล้นละเอ้ย ตรงนี้ โอ้โห เราเจอ NPC ตัวแรกครับ โอ้ ดูก่อนว่า โอ้ โอ้โห อาชีพอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อน เฮ้ย มีชั้น2 มีกล่องให้ผมปล้นปะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีกล่องวะ ไม่มีกล่อง โอ้หวัดดี นายเป็นคนเดียวที่อยู่ในหมู่บ้านหรือ อ๋อ ไม่ตอบผม ปิดประตู ไป อยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ บ้านหลังนี้เราไปหรือยังวะ ยัง บ้านหลังนี้ยัง เอาตรงไหนอะ บ้านหลังนี้มี เฮ้ย ห้องเชือดตรงนี้มีกล่องไม่ใช่เหรอ ตรงไหนวะ บ้านหลังนี้ไม่มีกล่อง หรือว่ามีตรงนี้ ไม่มี มีแต่เตาเผา เฮ้ย นี่ไง กล่องซ่อน แหม ซ่อนเสนียนเลยนะเราเนี่ย แล้วเราจะขึ้นมายังไงอะ โอเค เราขอไปทีละสเต็ปแล้วกันเนาะ ไปทีละขั้น ตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห วิวอย่างสวย คนไม่อยู่ ต่อไปเราก็เข้าบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรครับ บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ล่ะ มี เอ้า มี NPC ด้วย เราเจอผู้รอดชีวิตอยู่2คน แต่หมู่บ้านก็ไม่มีอะไรให้เราปล้นเลยนี่ เราเข้าบ้านหลังไหนบ้างเนี่ย เอ้ย มีโกเลมด้วยครับ แสดงว่าก็มีคนอยู่เยอะแหละ เฮ้ย ตรงนี้ไง มี NPC 2คน แล้วก็มีโกเลม1ตัว เราจะยังไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ <laughs> เสาอากาศเหรอ ตรงนี้เราเข้าแล้ว เข้าแล้ว นี่ยังไม่ได้เข้าปะ ไม่มีอะไร ออกเถอะ หมู่บ้าน หมู่บ้านตั้งใหญ่อะ ไม่มีของอะไรให้เราเลย เดี๋ยวเราไปหาที่นี่ดีกว่า ทำเลดีๆ ทำบ้านเราดีกว่า โอ้ ตรงนี้คือหลุมอะไรอะ หลุมอวกาศเหรอ ลึกชิบหาย โอ้ อย่างลึกเลย ตกไปอาจตายได้นะเนี่ย โอ้ <laughs> เห็นอะไรไหมเนี่ย 2ตัวเลยตาสีม่วง หลุมอย่างลึกอะ ไม่มีอะไรมั้งในหลุมเนี่ย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราไปหาทำเลดีๆดีกว่า ทำบ้าน ทำไมไบโอมมันใหญ่ยังวะเนี่ยผมเดินมาที่เดิมเหรอหรือว่ายังไงเนี่ย โอ้โห อย่างใหญ่เลย เดี๋ยวเราตะลุยไบโอมนี้ดีกว่าเดี๋ยวมาเถอะ เราจะทะลุออกไปอีกฝั่งแล้วกัน ถึงเปล่าถึงเปล่าคิดว่าถึงปะ คิดว่าถึงปะ ถึงครับถึงไปครับเราจะออกตรงนี้กัน แต่ว่ามันสวยจริงนะตรงนั้นเมื่อกี้ สวยงามมากครับ 1.19 มีแบบเป็นภูเขามีเนินเขาอะไรเงี้ยผมว่าสวยนะ ไม่ได้เล่นนานดิเฮ้ยมีแพนด้าด้วย ไม่ได้เล่นนานผมก็เลยแบบ เหมือนอลังการสายตา เดี๋ยวเราขอออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ เร่งสปีดไปเลย โอ้แล้วเราจะออกยังไงเนี่ยอย่างใหญ่เลย ตรงนี้เราออกได้แล้วครับ โอเคเราออกจากตรงนี้มาได้แล้ว แล้วเราจะไปที่ไหนต่อ ออกไม่ได้แล้วไปไหนต่อ <laughs> เดี๋ยวเราขอดูอันนี้ก่อนข้างๆละแวกข้างๆก่อนว่า มีเกาะอีกไหมอะ เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอะ อะไรไม่รู้ ลองลงไปดูครับ มีกล่องปะ ไม่มีกล่องเหรอ เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอะ เป็นไม้ปะหรือว่าเป็นหินเป็นดิน อันนี้ไม่มีกล่องเหรอ หรือเอ๊ะกล่องใช่ปะไม่ใช่ ช่างเหอะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เดี๋ยวเราอ๋อน่าจะเป็นดินแหละตรงนั้น ตรงนี้มีกล่องให้ผมปล้นไหมครับ อะไรอะ ผมหากล่องไม่เจออะกล่องอยู่ตรงไหนไม่รู้ มันต้องขุดปะ ไอ้ผมโดนตีว่ะ ช่างมันเถอะไม่เอา หากล่องไม่เจอ หาไม่เจอก็ไม่เอา กลับดีกว่าเฮ้ย จะจมน้ำจะจมน้ำ มันไม่โอ้โหทะเลอย่างกว้างเลยเฮ้ย เราจะไปตรงไหนดี โอ้ปราสาทใต้น้ำ เราเจอไปปราสาทใต้น้ำเฉยเลย อยู่ตรงนี้ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อดินเฉย <laughs> มันไม่มีเกาะให้ผมอยู่เลยเหรอเดี๋ยวผมขอนี่ก่อน มันตั้งตรงไหนอะ16แล้วกัน ตั้งถูกไหมอะ ไปตรงนั้นมีเรือโอ้โห โอ้คอมอย่างดังเลย <laughs> เอ้ย ปราสาทสองอันเลยเหรอ ตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีเหรอ ใช่ปะ ตรงนั้นอะ แล้วก็ตรงเนี้ย มีกล่องปะเนี่ย ไม่มีกล่องเลยเหรอ มีอยู่ เฮ้ยผมจะตายเฮ้ยผมจะตาย อ๋อไม่ลงไปละจะตาย ใช่ครับใช่น่าจะสองอันใช่ปะ สองอันอะตรงข้างหลังอะกับตรงเนี้ย เนี่ย ใช่เลยแหละ ใช่เลยแล้วเราก็มาเจอเกาะเห็ด โอ้คืนแรกผมออกมาจนภัยอะไรเดี๋ยวโอ้โห เจอหลายอย่าง เจอสองที่แล้วก็เจอเกาะเห็ดเนาะ เกาะเห็ดอยู่ตรงนี้ เอ้า เจอที่ที่3เอ้า <laughs> ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย เนี่ย มี3ที่เลย แต่เรายังไม่ไปใกล้นะ เราปล่อยไปก่อน ปล่อยผ่านไปก่อน เราต้องหาอันนี้ก่อน อะไรนะ หาที่ขึ้นก่อน เรายังไม่เจอที่ขึ้นเลยตอนเนี้ย อยู่ในน้ำอย่างนานเลย ไม่มีเกาะให้ผมเลยเหรอ เฮ้ย เราวนมาที่เดิมปะเนี่ย เพราะว่าเราวนมาที่เดิมว่ะ ใช่ปะ ใช่ปะ <laughs> เราวนมาที่เดิมไหมเนี่ย มีปลาโลมาด้วย ผมว่าน่าจะใช่ว่ะ เราวนมาที่เดิม เอ้ย ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ เออ นี่แหละ เราเจออะไรอ่ะ เฮ้ย มีเรือด้วย เดี๋ยวเราขอสำรวจตรงนี้ก่อนละกัน คืนแรกก็เป็นการผจญภัยที่ โอ้โห ลำบากมากเลย ตรงนี้ เฮ้ย มีกล่องผมเห็นกล่องละ มีกล่องเปิดมา อะไรมีก็เอาหมดแหละ ไป ต่อไปเราก็จะไปหาเรือเนาะ เรือตรงนั้นมีเรือเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเกาะตรงนี้แล้วเราก็ จะนอน คืนที่2เฮ้ยคืนที่3แล้วดิเนี่ยคืนที่3แล้ว เราค้นหาเรือก่อน โอเคเรือตรงนี้ น่าจะมีกล่องอยู่ตรงนี้1อัน โอ้อย่างเยอะเลย เฮ้ยของผมเต็มว่ะ เฮ้ย อะ ตาย <gasps> ผมไม่ได้ดูเลือด อ้าวไปดาบอยโอ้ ไปดาบอย โอ้ ที่เราเดินทางมาทั้งหมดมันซึ่ง สูญเปล่า อ้อมันสูญเปล่าไปแล้ว ไม่นะเพดาบอย โอ้ โอเคครับก็ ยังไงก็ คืนแรกคืนที่3เรา ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ตายครับ <laughs> แพนด้าบอยเราไม่ได้ดูเลือดอ่ะผมลงน้ำไปอ่ะโอ้โห ก็ยังไงก็ part แรกเนาะเป็นคลิปแรกก็ ถ้าคลิปนี้ลงก็แสดงว่ามีต่อแต่ถ้าคลิปนี้ยังไม่ลงก็แสดงว่าผมตัดสินใจที่จะ สร้างโลกใหม่แล้ว <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็ตอนที่2ก็จะเร็วๆนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ part นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย <laughs>